ขึ้นมาห่อมะม่วง บนหลังคาบ้าน เจออะไรบางอย่าง พ่อมิมพี่น้อง มิมมิมห้ามไงนึง เห็นมั้ยนั่น มันคือมิมเออห้าง รังผึ้งรังผึ้ง รังผึ้ง รังผึ้งครับ ห้ามไงนึง ซูมซูม เอาไงดี หาวิธีเอาละ จะลงมาข้างล่างมันก็สูงอยู่นะเนี่ย ตกมาแล้วก็เจ็บอยู่นะ เอาไง เอาไงวะเนี่ย รังมาเริ่มเลย เผาอะไรบ่ เผามันก็สิบาปเลยปะเนี่ยเฮ็ดจะได้วะ เอากู น้องมี่รังผึ้งรังมาเริ่มเลยน้องมี่ รังผึ้งรังผึ้ง นี่รังผึ้งนี่รังมาเริ่มเลย ตรงนี้ตรงนี้นี่นี่ หนูเรียนได้หนูหนูเรียนยังหนูปิดหน้าต่างด้วยสิเดี๋ยวมันเข้าบ้าน
พ่อยันถ่ายมาให้หน่อยอยากเห็นอ่ะ
เดี๋ยวไปดูใน Facebook นะโอเคไหม เดี๋ยวจะหาวิธีการเอา น้องมี่ รังผึ้งนี่เขาว่ามันมีผีบังตาเด้ ขนาดอยู่ใกล้ๆอยู่เนี่ย มาสุมือสุมือก็บ่เห็นเด้ มารดน้ำต้นไม้ก็บ่เห็น ผึ้ง มาบักนี้เนี่ย เพราะว่ามันมีสิ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ อยู่ผึ้งนี่ นี่มาคู่มือก็บ่เห็น มารดน้ำต้นไม้ก็บ่เห็นพาน้องมี่ไปดูผึ้งน้องมี่เขาเขาอยากดูผึ้งมากเลยอ่ะ
แม่รังนั้นไว้อยู่อ่ะ
แต่แม่มันอยู่ใกล้ๆตรงนี้ลูกพี่พามาดูนี่มา ไปดูตรงนี้อืมไปดูตรงต้นมะม่วงเลยมันไม่เป็นไรมันอยู่สูงอยู่ เห็นปะเห็นปะเห็นไหม
นิดเดียวเอง